สวัสดีครับวันนี้นะครับผม พบกับก๊อฟไปแล้วนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก็พามาชมนะครับ การอัปเดตนะครับบ้านที่อยู่ที่กุดสระนะครับ ตำบลอะไรนะพี่ตำบลกุดสระอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในการช่วงของการติดฝ้านะครับช่างฝ้าเข้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปรับพื้นที่โดยรอบบ้านนะครับว่า ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วก็วางถังส้วมเพิ่มนะครับ2จุดลูกค้าวางเพิ่มอีก เนี่ยตรงนี้กำลังติดฝ้าอยู่นะครับ บ้านค่อนข้างใหญ่มากนะครับหลังนี้ เหมือนรอบที่แล้วที่พามาดูนะครับ เนี่ยช่างก็ แต่งฝ้าระแนงครับตัวนี้ นี่ ครับนี่ก็เป็นระแนงติด ขอบบริเวณนี้ครับ รอบๆนี่ครับทีมงานเยอะมากครับวันนี้ ทำหลายแบบทำหลายอย่างนะครับวันนี้วันเดียว ช่างฝ้าเฉพาะทีมฝ้าก็เยอะแล้วครับหลายคนแล้วก็มีทีม ก่อฉาบนะครับต่อเติม ในส่วนของห้องครัวนะครับสวัสดีครับ นี่ครับลูกค้าแต่งต่อเติมห้องครัวเพิ่มบริเวณนี้นะครับ ครัวไทยจะมีครัวไทยแล้วก็มีครัวฝรั่งอยู่ด้านในนะครับครัวฝรั่งจะอยู่บริเวณด้านในอีก นี่ตรงนี้ก็เป็นครัวเหมือนกันครับแต่เป็นครัวด้านในนะครับดูขนาดของห้องโถงเลยใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าทุกหลังที่เคยเห็นมานะครับหลังนี้เฉพาะห้องโถงนะแล้วก็จะแบ่งเป็น section หลาย section นะครับนี่ครับมีห้องต่างๆเยอะมากๆนะครับ ดูระบบไฟ เดินระบบไฟไป มีระบบไฟระบบน้ำ หลังนี้มีสระว่ายน้ำด้วยนะพี่ บริเวณด้านนอกนี้จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับเต็มพื้นที่เลยนะ นี่ครับ แล้วก็มีชายระเบียงอยู่บริเวณนี้นะครับนี่เป็นระเบียงไว้นั่งแบบชิลๆดูสระว่ายน้ำตรงนี้ ตรงนี้ก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มาก กำลังปรับพื้นที่สระว่ายน้ำนี้เราจะทำทีหลังนะครับให้ตัวบ้านเสร็จก่อน นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอนหลักนะครับ บ้านนี้ใหญ่นะครับใหญ่มากหลังใหญ่มากสวยมากเลย นี่ครับตัวนี้เป็นบริเวณของห้องนอนหลักนะครับของลูกค้านะครับจะมีห้องน้ำขนาดแบบมหึมาครับ ห้องน้ำใหญ่มากๆอยู่บริเวณนี้ บริเวณห้องน้ำก็แปลกๆนิดนึงครับลูกค้า ขอ request มาให้มีกระจกตรงนี้ด้วย มีกระจกติดกับห้องนอนแบบสามารถมองแบบเวลาอาบน้ำได้ ครับเป็นฝรั่งเนาะคนนี้เนาะเขาก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ติดกระจกตัวนี้ครับกันข้างนอกมองไม่เห็นนะครับแต่ข้างในเห็นข้างนอกครับอันนี้มืด กระจกวงกลมสวยดีนะครับ ก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยห้องน้ำใหญ่ อ่างน้ำก็อยู่บริเวณนี้แหละครับ นอนประมาณว่านอนชมวิวไปเลยครับอ่างอยู่ตรงนี้ อ่างใหญ่ แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนอาบโซนอะไรไปครับ ห้องนอนก็สวยงามครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมห้องอื่นต่อนะครับ ตอนนี้ช่างก็รุมทำอยู่นี่ครับว่าแมคโคร2คันเลย คันหนึ่งพัง <laughs> ก็นี่ครับมีห้องนอนที่2ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ห้องขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับจะอยู่ถัดมาจากห้องนั้นนิดนึง ห้องนอนก็กว้างขวางดีบ้านนี้สังเกตดูนะครับจะไม่มีหลุมฝ้านะครับเขาไม่เอาหลุมอะไรเลยเห็นไหมครับด้านบนฝ้าเอาฝ้าเรียบเลย อันนี้ก็วันเดียวก็เสร็จแล้วครับช่างทำ ฝ้าเรียบแบบนี้นี่ครับอันนี้ก็อีกห้องนึง อันนี้พี่เฟิร์สว่าเป็นห้องอะไรห้องเก็บของหรือห้องนอนในห้องนอนเนาะ ใช่ไหมห้องนอนที่2ห้องนอนที่3แล้วนี่แล้วก็นี่อีกห้องหนึ่งห้องที่4มีทั้งหมด4ห้องเรียงกันแถวๆนี้ครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมแต่ห้องน้ำมีแค่กี่ห้องนี่แค่2ห้องเองเนาะ บ้านมี4ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ นี่แบบบ้าน อันนี้ก็ห้องน้ำรวมนะครับใช้ร่วมกัน ข้างนอกลูกค้าในทำเพิ่มอีกว่าห้องน้ำ เนี่ยประตูสวยไหม เป็นวงกบไม้แท้เลยนะครับ อันนี้คือไม้แท้เลยนะ ไม่ใช่ PVC นะครับเป็นไม้แท้เลย แต่แค่อันนี้มันไม่ใช่ไม้แท้อันนี้มันเป็นแบบ PVC นี่ทำโค้งทำอะไรสวยงามครับ ช่วงนี้ติดฝ้าเสร็จพอติดฝ้าเสร็จเดี๋ยวก็ช่างเข้ามาทำการ skim สีนะครับทำการ skim coat เนี่ยแค่นี้ก็เรียบแล้ว แค่นี้ก็เรียบขนาดยังไม่ skim นะครับถ้า skim ปุ๊บเรียบกิ๊บเลยครับคันนี้ บ้านหลังนี้ ฝ้าวันเดียวเสร็จแล้วเลยแป๊บเดียว เพราะมันเป็นฝ้าเรียบไม่ได้ทำหลุมอะไรอย่างตัดใส่ตัดใส่จบ ก็ดูครับขนาดก็ใหญ่มากแล้วครับอย่างเงี้ยน่าอยู่ครับหลังนี้ สเกล ตรงนี้คืออะไรพี่ แท่นเนี้ย แท่นนี้ไว้ทำอะไร
อ่าไม่มวยเลย
เสาโชว์เหรอ ครับแมคโครก็ปรับพื้นที่วางนู่นวางนี่เพิ่มนะครับ เนี่ยห้องครัวต่อเติมมาครัวไทยครัวฝรั่ง ห้องครัวจะต่างระดับกันนะครับเพราะว่าหลังคาเวลาน้ำสาดลงมาจะได้ลงไปอีกทีหนึ่งครับ ถ้าทำต่อเติมเราจะทำต่างระดับแบบนี้ลงมานิดนึงครับ ต่างจาก เนี่ยฝ้าถ้าติดไหมฝั่งนู้นยังไม่ติดถ้าติดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้เป็นฝ้าระแนงครับ รอบบ้านเลย ถ้าติดแบบนี้มันจะรอยต่อมันจะน้อยครับมันจะไม่ค่อยเห็นรอยต่อมันจะดีแต่ว่าถ้าติดแบบระแนงจริงอะรอยต่อมันจะเห็นชัดเกินไป
ได้ไงชั้นบนมันเป็นห้องอะไรเสาอะไรเนี่ย
นะ
ชั้นบน
ช่างหน่วยนั่นเสาอะไรอ่ะ
เสาอันรับไอ้มานั่งครับ
เสารับมานั่งอ๋อเพื่อนทำมานั่งพนักพิงบ่ตรงนั้นบ่
เพราะว่ามานั่งจะไปจากเสานี่แล้วก็งอกนะครับ
อ๋อที่นั่งพิงอะนะ
แม่นครับ
ต้องก่อเป็น เป็นพนักพิงนะครับ
แม่น
เป็นเชิงโค้ง
เพราะว่าสายนี่มันจะเอาไว้ถ้านั่งเบิ่ง
เนี่ยตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นนั่ง
นั่งดูสระว่ายน้ำ แม่น
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านที่อยู่กุดสระเนาะพาชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มันยังแบบไม่มีอะไรมากเดี๋ยวรอต่อเติมรอสีรออะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมันจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นมากกว่านี้นะครับวันนี้พาชมเพียงเท่านี้ครับสำหรับบ้านที่อยู่กุดสระนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านใดนะครับที่อยู่แถวนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของบ้านแวะเข้ามาดูได้นะครับอยากชมบ้านสวยๆแบบนี้นะครับก็เข้ามาดูกันเลยนะครับใครที่อยู่อุดรหรือว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับอุดรหนองคายแถวนี้ครับมาได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ารอติดตามนะครับว่าเป็นคลิปอะไรนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อะไรติดหัว